สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของคุณครูเป้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย By ครูเป้ นี่เป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด ของการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์แล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยไว้ก่อน เราจะเรียนรู้สำหรับวันนี้คือเรื่องความปลอดภัยในการเล่น ในวันนี้นะคะ คุณครูเป้มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆ ส่วนกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะคุณครูเป้จะแปะไว้ที่ท้ายคลิปในกลุ่มของเรานะคะ เด็กๆมาเริ่มคำคล้องจอง เด็กๆพูดตามคุณครูเป้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้องเก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย เด็กๆพูดพร้อมกันกับคุณครูเป้อีกหนึ่งรอบนะคะ ของเล่นมากมาย เรียงรายในห้อง พวกเด็กๆต้องเก็บของเข้าที่ ของใช้นานา คุณค่ามากมี ใช้ถูกวิธี ประโยชน์มากมาย เด็กๆเก่งมากค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะ แล้วเด็กๆไปฝึกทบทวนอีกหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ เด็กๆจะจำได้หมดเลยวันนี้เรามาเริ่มกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยไว้ก่อน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการเล่น ความปลอดภัยในการเล่นหมายถึงการดูแลความปลอดภัยของเด็กๆเองค่ะ สามารถปฏิบัติได้อย่างง่ายๆ เช่นนะคะ การเล่นของเล่นให้ถูกวิธีสามารถช่วยให้เราปลอดภัยได้ ได้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้เครื่องใช้ต่างๆ และวิธีการใช้ของเล่นอย่างถูกต้องและปลอดภัย อย่างเช่น เราเล่นของเล่นตัวบล็อก บล็อกไม้เล่นอยู่ในห้อง วิธีการเล่นที่ปลอดภัยเด็กๆจะต้องทำอย่างไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ เราจะไม่โยนไม้บล็อก หรือของเล่นชนิดอื่นๆเลย ไม่โยนไม่ขว้างปาใส่เพื่อนๆ อาจพลาด ไปโดนศีรษะของเพื่อน นะคะ ศีรษะของเพื่อนอาจแตกได้ ถ้าศีรษะเพื่อนแตก เพื่อนเพื่อนก็ต้องเจ็บ แล้วเพื่อนก็ต้องไปหาคุณหมอ ให้คุณหมอทำการรักษาให้ใช่ไหมคะ อ่า เล่นเสร็จแล้วเราจะต้องเก็บของเล่นเข้าที่เข้าชั้น ใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย เพราะครั้งต่อไปเราจะได้หยิบจับของเล่นมาเล่นได้ วันนี้คุณครูเป้มี การเล่นให้ถูกวิธีและปลอดภัยมาแนะนำกับเด็กๆนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ของเล่นที่เป็นชิ้นเล็กๆ อย่างเช่น เม็ดกระดุม เม็ดพลาสติก หมุดต่างๆนะคะ อาจจะทำให้ไปอุดทางเดินหายใจของเด็กๆได้นะคะ ถ้ามันไปติดที่จมูก อ่า มันอาจจะไม่เอาสามารถเอาออกเองได้นะคะ เราจะต้องไปที่โรงพยาบาลให้คุณหมอใช้เครื่องมือในการดึงออก มันก็จะทำให้เด็กๆเจ็บตัวด้วย ข้อสองค่ะ ของเล่น ที่ทำให้การเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว อย่างเช่น สเก็ตบอร์ด สกูตเตอร์ นะคะ เวกบอร์ด อ่า ช่วงนี้กำลังฮิตเลย เด็กๆหลายคนก็อยากจะเล่น อยากจะสนุกกับมัน แต่เด็กๆจะต้อง มีความระมัดระวังในการเล่น ถ้าเรายังไม่เก่ง เรายังไม่ชำนาญ ควรจะมีเครื่องป้องกัน อย่างเช่น หมวกกันน็อก ใช่ไหมคะ อ่า สนับข้อศอก สนับหัวเข่า เพื่อป้องกันเวลาที่เราล้ม เราจะได้ไม่เจ็บตัวนะคะ อ่า ข้อที่สามค่ะ ของเล่นที่เป็นการปีนป่าย อาจจะทำให้เด็กๆพลัดตกจากที่สูง หรือเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุของการล้มของอุปกรณ์ในการเล่นในอุปกรณ์ในการปีนป่าย ข้อสี่ค่ะ ของเล่นที่มีความแหลมคม อ่า อันนี้คุณครูเป้ขอแนะนำเลยว่าห้ามเล่นจะดีกว่า เพราะมันอันเป็นอันตรายต่อเด็กๆมากๆเลย ข้อห้าค่ะ ของเล่นที่มีความรุนแรง เช่น ปืนอัดลม พลุ ดอกไม้ไฟ อ่า เด็กๆสามารถเล่นได้ไหมคะ ปืน อ่า เด็กๆสามารถเล่นได้ค่ะ แต่เด็กๆจะต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง อย่างเด็กๆจะยิงปืนอัดลม เด็กๆควรยิงใส่เพื่อนไหมคะ อ่า ไม่ควรจะยิงใส่เพื่อนค่ะ เราควรจะยิงใส่กระดาษ เป้ากระดาษ หรือใบไม้ จะดีกว่านะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่รับอันตราย แล้วเราก็จะเกิดความสนุกสนานค่ะ ในวันนี้คุณครูเป้มีคำถามชวนคิดมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆช่วยกันคิดช่วยกันตอบนะคะ ถ้าเพื่อนเล่นของเล่น แล้ววางของเล่นเกะกะไม่เก็บเข้าที่ เด็กๆจะต้องทำอย่างไรคะ อลองช่วยกันคิดนะคะ แล้วตอบคำถามคุณครูเป้มาสิว่า เด็กๆจะทำยังไง คุณครูเป้แนะนำว่าหนึ่งละค่ะ จะต้องเก็บของเข้าที่นะคะ เราก็ชวนเพื่อนเราและตัวของเราเองช่วยกันเก็บของใส่ตะกร้า แล้วเราก็จะไปไว้ที่ไหนกันคะ เอาไปไว้ที่ชั้นเก็บของเล่นของเราใช่ไหมคะ ทำไมเราถึงจะต้องเก็บของเล่นคะ อ่าใช่แล้วค่ะ เพราะว่าการเล่นในครั้งต่อไป เราก็จะไปหยิบของเล่นชิ้นนั้นมาเล่นได้อีกใช่ไหมคะ โดยที่ต้องไม่ไปค้นหาให้ลำบากเลย หรือ เราอาจจะไปเหยียบของเล่นได้รับความบาดเจ็บได้นะคะ วันนี้คุณครูเป้มีใบงานความปลอดภัยในการเล่นมาให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม และอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปใบงานของเด็กๆพร้อมกับคู่กับใบงานของเราเลยค่ะ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูเป้และเพื่อนๆคนอื่นจะคอยดูผลงานของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเป้มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ